Nicotine, heroin, morphine. Suddenly I'm a fiend and you're all I need.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกมเล่ห์รักวังหลวงกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของ EP ที่ 15 ทุกคนก็คงจะคิดว่าเอ๊ะ 15 ลงไปแล้วแล้วทำไมลงอีก เนื่องจากว่าเราเพิ่งไปเห็นนะคะ ทุกคนว่าคลิป EP ที่ 15 เป็นคลิปที่ไม่ได้ตัด แล้วก็ดันคลิปลบคลิปต้นฉบับไปแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเล่นใหม่ เอามาตัดใหม่นั่นเองค่ะ ทุกคน ปะเข้าไปอัดเนื้อเรื่องกันต่อเลยดีกว่า ทุกคนก็คงจะรู้เนื้อเรื่องไปแล้วมากป่านนี้ ยิ่งเข้าใกล้ฮ่องเต้ ท่านยิ่งพบว่าอำนาจของฮ่องเต้เหมือนคลื่นยักษ์ พวกองค์ชายแก่งแย่งทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทำให้คนขวัญสะท้าน ถ้าไม่ระวังทำให้ฮ่องเต้พิโรธก็ถูกลงโทษอย่างรุนแรง ถึงเป็นองค์ชายก็ไม่เว้น วันนี้ท่านยกน้ำชาเตรียมเข้าไป ก็ได้ยินเสียงฮ่องเต้กลิ้วออกมาจากตำหนักหยางซิน และได้ยินเสียงเขวี้ยงของลงพื้น สารเลว ทำไมข้าถึงมีลูกที่แล้งน้ำใจเช่นเจ้า เสด็จพ่ออย่ากลิ้ว หม่อมฉันผิดไปแล้ว ขอให้เสด็จพ่อโปรดประทานอภัยให้หม่อมฉันอีกครั้ง อภัยให้เจ้าอีกครั้ง ถ้าเจ้าไม่ใช่ลูกของข้า ไม่รู้ว่าตายไปกี่ครั้งแล้ว ขังองค์ชาย11ไว้ ไม่มีคำสั่งข้าห้ามปล่อยออกมา องค์ชาย11ถูกองครักษ์พาตัวไป เสียงขอร้องดังแว่วไปไกล ตำหนักหยางซินคืนสู่ความสงบ ในตำหนักหยางซินฮ่องเต้พิงเก้าอี้ด้วยความเหนื่อยล้า บนพื้นมีตีกาที่ถูกเขวี้ยงทิ้ง ขันทีน้อยหลายคนรู้สึกหวาดผวา ไม่มีใครกล้าเข้าไปเก็บ ท่านวางถ้วยชาลงบนโต๊ะอย่างเงียบๆ จู่ๆก็เปิดปาก ข้าคิดว่าตัวเองมีความกตัญญูซื่อสัตย์ ปกครองอย่างตั้งใจ มีเมตตาต่อราษฎร แต่กลับมีลูกที่แล้งน้ำใจพวกนี้ ทั้งห้องเงียบกริบ คนอื่นไม่กล้าพูดอะไร ฝ่าบาท หม่อมฉันอ่านหนังสือไม่เยอะ แต่เคยเรียนมาว่า ปกครองแผ่นดินเป็นธรรมประดุจดาวเหนือ สถิตมั่นกลางฟ้า หมู่ดาราลายล้อม ตอนเด็กไม่ค่อยเข้าใจ แต่หลังจากเห็นฝ่าบาทแล้วก็เข้าใจอย่างถ่องแท้ แววตาผ่อนคลายยิ้มออกมา ขี้ประจบ เห็นฮ่องเต้ยิ้มออกมา ท่านค่อยๆผ่อนคลาย ฝ่าบาทมีความเมตตาต่อราษฎร ชาวบ้านศรัทธาต่อท่าน เห็นได้ว่าไม่ใช่แค่คิด ยิ้มมากขึ้น เจ้านี่กล้าดีนัก ความผิดของพวกองค์ชายเจ้าไม่กล้าเอ่ย ได้แต่บอกข้าว่าปกครองด้วยหลักความเมตตาคือถูกต้องแล้ว ให้ข้ารักษาไว้หรือ หม่อมฉันอ่านหนังสือมาน้อย พูดจาไม่เป็น ได้แต่พูดน้อยระวังกิริยา แต่ว่าเจ้าพูดถูก การปกครองควรใช้หลักเมตตา พวกที่โหดเหี้ยมหากไม่ปรับปรุงตัว ข้าไม่ให้อภัยพวกเขาแน่ บรรยากาศตำหนักหยางซินคืนสู่สภาพเดิม นางกำนันและขันทีในตำหนักโล่งใจ มองท่านด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ยังมีอีกอย่างที่เจ้าพูดถูก ท่านกระพริบตาด้วยความสงสัยมองไปทางฮ่องเต้ เจ้าอ่านหนังสือน้อยไม่กล้าพูดจา ข้าคิดว่าไร้ประโยชน์ กลับไปหม่อมฉันจะอ่านหนังสือให้มากๆเพคะ อาศัยสมองเล็กๆของเจ้าจะอ่านหนังสือได้ผลขนาดไหนกัน ท่านถูกชมว่าฉลาดมาตั้งแต่เด็ก แต่ตอนนี้ได้แต่ยอมรับว่าต่ำต้อย ใครใช้ให้อีกฝ่ายเป็นถึงฮ่องเต้ล่ะ รู้จักใต้เท้าเหอคุณไหม ใต้เท้าเหอเป็นหัวหน้ามหาบัณฑิต มีความฉลาดเฉลียว หม่อมฉันย่อมต้องรู้จักแน่ ข้าจะสั่งให้เหอคุณเป็นอาจารย์ของเจ้า เรียนรู้กับใต้เท้าเหอ อย่าทำให้ข้าเสียหน้า เรื่องดีที่ตกลงมาจากฟ้า หล่นใส่หัวทำเอาไม่ได้สติ หม่อมฉันขอบพระทัยฝ่าบาท หม่อมฉันจะตั้งใจติดตามเรียนกับใต้เท้าเหอ ไม่ทำให้ฝ่าบาทขายหน้า ที่ท่านนึกไม่ถึงคือฮ่องเต้เพิ่งมีรับสั่งเรื่องนี้ไม่ถึงชั่วยาม นางข้าหลวงฉินก็รู้แล้ว ได้ยินว่าวันนี้ฝ่าบาทลงโทษองค์ชาย11 เจ้ารู้ไหมว่าเรื่องอะไร อีกอย่างได้ยินว่าฝ่าบาทให้ใต้เท้าเหอสอนหนังสือให้เจ้า ท่านสีหน้านิ่งเฉย ได้ข่าวไวขนาดนี้ น่ากลัวว่าในตำหนักหยางซินยังมีคนขององค์รัชทายาทอีก ยังไงก็ตามฝ่าบาทกริ้วมาก เรื่องนี้อย่าพูดออกไปเชียว ส่วนเรื่องเรียนหนังสือต้องคอยให้พระบัญชาออกมาก่อน ท่านจงใจเน้นเรื่องที่ฮ่องเต้กริ้วรุนแรง นางข้าหลวงฉินก็ไม่กล้าอยู่นาน ไม่ถามมากความก็รีบออกไป ฮ่องเต้พูดคำไหนคำนั้น วันรุ่งขึ้นตอนที่เหอคุณมาเข้าเฝ้าที่ตำหนักหยางซิน ฮ่องเต้มีรับสั่งให้เขาสอนหนังสือนางกำนันน้อย ถัดไปอีกวันหนึ่ง เหอคุณเชิญท่านไปเรียนที่อุทยานหลวง เหอคุณเหมือนอย่างที่ท่านคิด อ่อนโยนเรียบร้อย มีมารยาท สอนวิชาเข้าใจง่าย ท่านได้เก็บเกี่ยวไม่น้อย วันนี้ขอบคุณใต้เท้าเหอที่มาสอนข้า รบกวนใต้เท้าเหอแล้ว แม่นางเฉลียวฉลาด บอกนิดเดียวก็เข้าใจ ข้าไม่เปลืองแรงมาก ยังดีที่ได้มาชมความงามของอุทยานหลวงตอนว่างๆด้วย เดิมทีท่านกังวลว่าฮ่องเต้สั่งให้เหอคุณมาสอนท่าน เหอคุณจะไม่พอใจ แต่ดูจากตอนนี้ เหอคุณมีท่าทีใจกว้าง เป็นท่านคิดมากไปเอง ครั้งที่แล้วนางข้าหลวงฉินเผลอเปิดเผยออกมา ตำหนักหยางซินยังมีสายคนอื่นอีก เรื่องนี้ทำให้ท่านสนใจ ถ้าไม่รีบหาคนนี้ออกมา คงมีผลกับแผนการของท่านในอนาคต ก่อนอื่นต้องหาว่าคนขององค์รัชทายาทในตำหนักหยางซิน เป็นแค่ขันทีน้อยหรือนางกำนันที่ไม่สำคัญ มิเช่นนั้นองค์รัชทายาทคงไม่ทำดีกับนางกำนัลน้อยอย่างข้าชัดเจน เพราะเขาต้องการมีคนที่ใกล้ชิดกับฮ่องเต้ ตอนที่องค์ชาย11ถูกต่อว่าคนที่อยู่ในตำหนักหยางซินมีไม่เยอะ หลายวันมานี้ท่านคอยจับตาดูพวกเขา ไม่นานก็เจอเป้าหมาย ลำบากเจ้าแล้ว ส้มผลนี้มอบให้เจ้า หวานมากนะ ขอบคุณแม่นาง ขอบคุณแม่นาง แม่นางใจดีอย่างนี้มิน่าฝ่าบาทถึงชอบ พวกเราต่างก็คอยรับใช้หน้าพระพักตร์ภายหน้ายังต้องช่วยเหลือกันอีก ไม่ต้องเกรงใจ ใช่ แม่นางพูดถูกแล้ว ว่ากันว่าอยู่กับฮ่องเต้เหมือนอยู่กับเสือ เป็นอย่างนั้นจริงๆ วันๆ ข้าใจตุ้มๆต่อมๆ กลัวว่าทำผิดแล้วจะถูกตัดหัว เรื่ององค์ชาย11วันนั้น ทุกคนตกใจกันหมด อยู่ข้างฝ่าบาทต้องระมัดระวังตัว องค์ชาย11วันนั้น ข้าก็ได้ยินมา ฝ่าบาททรงพิโรธมาก โชคดีที่ได้แม่นาง เอ๊ะ เจ้าพูดอย่างนี้ หรือว่าวันนั้นเจ้าไม่ได้เข้าเวรหรือ เป็นข้าที่เข้าเวร แต่พอท้องเสียเลยให้เสี่ยวเติงจือไปเข้าเวรแทนแป๊บหนึ่ง ได้เข้าตำหนักหยางซิน ปฏิบัติฮ่องเต้ ต้องผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวด การท้องเสียแล้วหาคนอื่นมาเข้าเวรแทน ถึงไม่ถูกกฎ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีใครทำ ท่านสงสัยเสี่ยวเติงจือรีบหาโอกาสยืนยันความคิดทันที เจ้าก็คือเสี่ยวเติงจือที่นางข้าหลวงฉินพูดถึงใช่ไหม เสี่ยวเติงจือแสดงอาการตกใจยิ้มรับ ใช่แล้วใช่แล้ว เห็นใบหน้ายิ้มของเสี่ยวเติงจือใจท่านก็รู้สึกหมดคำพูด นางข้าหลวงฉินคนเดียวก็จัดการได้ ไม่ต้องเปลืองน้ำลาย มิน่าอดีตชาติองค์รัชทายาทถึงถูกปลด ข้างกายมีแต่คนไร้ประโยชน์ แม่นางมีทางให้ข้าไปรับใช้ตำหนักด้วยไหม เสี่ยวเติงจือมองท่านด้วยสายตาอ้อนวอน ข้าไม่ทำให้เขาผิดหวัง แต่ว่าควรทำยังไงถึงจะผลักเข้าตกหลุมพรางได้ เราเลือกให้เขาตก ให้เขาไปนวดให้ฮ่องเต้นะ ช่วงนี้ฮ่องเต้ทรงเหนื่อยล้ามาก มักจะบอกข้าว่าปวดไหล่ แม่นาง หมายความว่าให้ข้าไปนวดให้ฝ่าบาทหรือ เรื่องนี้ต้องทำให้เป็นธรรมชาติ ฮ่องเต้เห็นเจ้าฉลาดและมีน้ำใจ ต้องรับเจ้าเข้าไปรับใช้แน่ ใช่ใช่ใช่ แม่นางฉลาดนัก ข้าจะไม่ทำให้แม่นางผิดหวัง เสี่ยวเติงจือไม่ทำให้ท่านผิดหวังจริงๆ วันรุ่งขึ้นตอนที่ท่านเข้าเวรก็ได้ยินว่าเสี่ยวเติงจือทำให้ฝ่าบาทกลิ้วถูกย้ายไปแผนกซักผ้า เสี่ยวเติงจือได้มาทำงานนอกตำหนัก คิดว่าองค์รัชทายาทน่าจะลงทุนลงแรงไปไม่น้อย น่าเสียดาย ไม่มีฝีมือเลือกคน เลิกประชุมแล้ว ฮ่องเต้เดินเข้าตำหนักหยางซิน สีหน้าเงียบขรึม ทั้งตำหนักหยางซิน ทุกคนมองมาทางท่านด้วยสายตาขอความช่วยเหลือ ส่งถ้วยชาให้ท่าน รบกวนแม่นางแล้ว คือเห็นเราเป็นแบบ โล่กันกระสุนเงี้ยปะ ท่านแอบถอนหายใจรับถ้วยชามา ยกเข้าไปในตำหนักหยางซิน วางถ้วยชาบนโต๊ะเบาๆ หม่อมฉันเห็นฝ่าบาทเหมือนจะเหนื่อย ให้หม่อมฉันนวดกดขมับให้ไหมเพคะ ความเหนื่อยล้าของข้ากดขมับกับดื่มชาก็ใช้ไม่ได้ผล เมื่อเป็นเช่นนี้หม่อมฉันเล่าเรื่องตลกให้ฝ่าบาทฟังดีไหม หรือให้คนที่ลงดนตรีมาดีดพิณผ่อนคลายดี เจ้าน่ะ ขี้ขลาด ไม่กล้าถามข้าว่าทำไมถึงเหนื่อย หม่อมฉันขี้ขลาด แค่กล้าคิดหาทางทำให้ฝ่าบาทอารมณ์ดี วันนี้ข้ามขี้ขลาด ข้าถามเจ้า เจ้าคิดว่านักฆ่าวันนั้นเป็นคนที่ลูกของข้าส่งมาหรือเปล่า ฮ่องเต้จ้องมองท่านเขม็ง จ้องจนท่านเกร็งไปทั้งตัว หัวใจเต้นแรง นี่เป็นคำถามที่เอาชีวิต ถึงท่านไม่อยากตอบคำถามนี้ แต่ต่อหน้าฮ่องเต้ท่านเลือกไม่ได้ ในเมื่อฝ่าบาทถามหม่อมฉัน งั้นหม่อมฉันก็ตอบตามตรง องค์ชายทั้งหลายต่างมีข้อด้อย แต่พวกเขาเป็นโอรสของพระองค์ เรื่องเนรคุณเช่นนี้ คิดว่าคงไม่ทำ พูดจบท่านก็วิเคราะห์นิสัยขององค์ชายหลายคน เจ้าพูดถึงองค์ชายหลายคนแล้ว เจ้าไม่พูดถึงองค์รัชทายาท ไม่ต้องพูด ข้ารู้ว่าเจ้าอวยให้ข้าฟัง เจ้าพูดตรงไปตรงมา รู้ว่าข้าสงสัยองค์รัชทายาท หม่อมฉันไม่กล้า ไม่มีความก้าวหน้าเอาซะเลย ยังพี่ขาดเหมือนเดิม ช่างเถอะ ไม่กดดันเจ้าแล้ว ท่านรู้สึกเหนื่อย อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ กล้ามากตายไว ระวังตัวไว้หน่อยดีกว่า ตายช้าหน่อย แต่ว่าถึงท่านคลี่ขาด แต่ได้รู้ความคิดของฮ่องเต้ก็ไม่ปกปิด ทำให้ฮ่องเต้ยิ่งไว้ใจท่าน ลูกที่รักที่สุดตั้งแต่เด็ก เพื่อบัลลังก์กับทำร้ายตัวเอง ฮ่องเต้รู้สึกผิดหวังมาก แต่ความจริงชัดเจนอยู่ตรงหน้า ฮ่องเต้ยังไม่ทำอะไรองค์รัชทายาทง่ายๆ เพียงแต่ความเชื่อใจลดลง องค์รัชทายาทค่อยๆรู้สึกได้ สามารถเป็นรัชทายาทได้อย่างสบาย ทำเรื่องเหลวไหลมากมาย โดยที่ตำแหน่งยังไม่หลุด ที่องค์รัชทายาทอาศัยคือ ความรักและความไว้ใจของฮ่องเต้ ตอนนี้ความรักกับความเชื่อใจค่อยๆหายไป อันตรายก็ปรากฏ องค์รัชทายาทร้อนใจมาก หาโอกาสมาคุยกับท่าน ช่วงนี้เสด็จพ่อมีเรื่องเข้าใจผิดมากมาย แต่ข้าไม่รู้ว่าเรื่องไหนที่ทำให้เสด็จพ่อไม่พอพระทัย เจ้าเคยได้ยินเสด็จพ่อเอ่ยถึงไหม เราเลือกอะไรไปละลืมแล้ว เอาอะไรอะถามกลับแล้วกันค่ะ ความคิดของฮ่องเต้ไม่ได้เปิดเผยออกมาง่ายๆ แต่ครั้งที่แล้วทรงกิ้วเหมือนจะเป็นเรื่องที่เกิดในการประชุมตอนเช้า องค์รัชทายาทน่าจะทราบ ดูท่าคงเพราะเรื่องถวายฎีการ้องเรียน แต่เรื่องเล็กพวกนี้ทำไมพวกเขาถึงต้องทำเป็นเรื่องใหญ่ด้วย ได้ยินแล้วในใจท่านก็คิด ดูท่าองค์รัชทายาทยังไม่รู้ว่าฮ่องเต้สงสัยเขาเรื่องนักฆ่า เจ้าก็รู้ ข้าอยากแบ่งเบาภาระเสด็จพ่อ แต่มักจะมีเรื่องเข้าใจผิดเสมอ เข้าใจผิดหรือไม่ ท่านลองถามใจตัวเองดู ยังทำมาหลอกนางกำนัลเล็กๆที่นี่ ทำท่าเป็นห่วง ไม่รู้ว่าหม่อมฉันช่วยอะไรองค์รัชทายาทได้ไหม เอาอย่างนี้ ถ้าเสด็จพ่อมีแผนหรือมีความคิดอะไร เจ้าก็มาบอกข้าดีไหม ท่านทำท่าทางลำบากใจ ลังเลเหมือนไม่รู้ว่าควรทำยังไงดี ไม่ต้องตกใจ ข้าแค่อยากเตรียมตัวไว้ก่อน แบ่งเบาภาระแทนเสด็จพ่อเท่านั้น ฮ่องเต้มีกฎเข้มงวด ถ้าถูกฮ่องเต้ทราบ หม่อมฉันกลัวว่าจะถูกลงโทษ เจ้าจะกลัวอะไร คิดว่าข้าจะหักหลังเจ้าหรือ หม่อมฉันรู้ว่าองค์รัชทายาทไม่ทำอย่างนั้น แต่หม่อมฉันกลัวว่าองค์รัชทายาทจะถูกลงโทษ ได้ฟังองค์รัชทายาทก็ตกใจ แววตาอ่อนโยนขึ้น วางใจเถอะ ไม่มีใครรู้ อีกอย่าง นี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เสด็จพ่อไม่โกรธหรอก องค์รัชทายาทพยายามพูดเรื่องให้เล็กน้อย ก็เพราะอยากให้ท่านรับปากไวๆ ท่านมีแผนในใจแน่นอนว่าต้องรับปาก ในเมื่อองค์รัชทายาทพูดอย่างนี้ หม่อมฉันจะพยายามช่วยองค์รัชทายาท ดีที่มีเจ้า เจ้ามาช่วยข้าได้ดีจริงๆเลย ในอดีตชาติเขาก็ใช้ความจริงใจแบบนี้หลอกท่าน จริงใจจอมปลอม หน้าไหว้หลังหลอก เป็นเรื่องที่เขาชำนาญที่สุด เย็นชาเลือดเย็น แต่กลับทำเหมือนมีน้ำใจกว้างขวาง พูดแล้วองค์รัชทายาทก็ยื่นมือออกมา ต้องการจะจับมือท่าน ท่านได้สติรีบหลบ ขณะเดียวกันก็ได้ยินเสียงดังมาแต่ไกล มือขององค์รัชทายาทค้างอยู่กลางอากาศ ถวายพระพรองค์รัชทายาท ผู้เหิงยังอยู่ไกล รีบเดินเข้ามา เหมือนจะเกิดเรื่องใหญ่อะไร สุดท้ายแค่ถวายพระพร การขัดจังหวะนี้องค์รัชทายาทก็รีบเก็บมือกลับ พูดทักทายไม่กี่คำ และส่งสายตาให้ท่านแล้วก็จากไป ท่านรู้ว่าฟู่เหิงกำลังช่วยท่านรีบขอบคุณ เคยบอกเจ้าแต่แรกแล้วให้อยู่ห่างๆองค์รัชทายาทไว้ เจ้ารู้ไหม เจ้าทำอย่างนี้มันอันตรายมาก ขอบคุณท่านฟู่เหิง ข้ารู้ว่าทำอะไรอยู่ เผชิญหน้ากับสายตาที่เป็นห่วงของฟู่เหิง ทำให้รู้สึกละอายใจ ได้แต่หาข้ออ้างจากไป ข้าเคยรับปากจะช่วยเจ้า จะต้องเชื่อข้า ท่านมองเขาด้วยรอยยิ้ม ในใจตัดสินใจแล้ว เดินก้าวจากไปอย่างไว องค์รัชทายาทใจร้อนมาก สักพักก็แวะมาถามข่าวกับท่าน เผชิญหน้ากับองค์รัชทายาทที่ใจร้อน ท่านส่งข่าวจนพอใจ เพียงแต่ว่าในข่าวพวกนี้ใส่ข้อมูลเพิ่มไปหน่อย จริง3ส่วน เท็จ7ส่วน ทำให้ยากจะแยกแยะ เหมือนความรักที่องค์รัชทายาทมอบให้ท่านในชาติที่แล้ว ข้าวของเจ้าพวกนี้สำหรับข้าแล้วสำคัญมาก นี่มอบให้เจ้า เขาส่งถุงแพรหนักๆให้ท่าน หม่อมฉันรับไว้ไม่ได้ ถ้าไม่ใช่องค์รัชทายาท หม่อมฉันคงถูกคนชั่วให้ร้ายตายไปนานแล้ว ตอนนี้ช่วยองค์รัชทายาทได้ หม่อมฉันคือคนที่สบายใจที่สุด เจ้ามีใจ ข้ามองคนไม่ผิด วางใจเถอะ เจ้าช่วยข้าดีๆ อนาคตเจ้าได้ดีแน่ ท่านรีบขอบคุณ มององค์รัชทายาทหายไปจากสายตา ก็ทำสายตาเย็นชา การหลอกลวง การทำลายน้ำใจในอดีต ตอนนี้ตอบแทนท่านให้สาสม หลังจากประชุมขุนนาง ฮ่องเต้กริ้วอีกแล้ว ในฐานะคนที่สามารถปลอบฮ่องเต้เวลาโกรธได้ดีที่สุด ท่านยกน้ำชาเข้าไปในตำหนักหยางซิน ท่ามกลางสายตาคาดหวังอีกครั้ง ท่านค่อยๆวางถ้วยชาลงบนโต๊ะ หันกลับไปเติมเครื่องหอมในกระถางเครื่องหอมที่ท่านไปขอให้หมอหลวงในสำนักหมอหลวงปรุงเป็นพิเศษ ทำให้จิตใจสงบ ข้าเริ่มสงสัยตัวเองแล้ว คำพูดของฮ่องเต้แต่ไหนแต่ไรคือหนักแน่นมีอำนาจ คราวนี้กลับดูเหนื่อยและไม่เชื่อมั่น ควรตอบกับฮ่องเต้ยังไงดี เลือกสอบถามนะคะ สงสัยทำไมฝ่าบาทพูดอย่างนั้น ก่อนหน้านี้ข้ารู้สึกว่าองค์รัชทายาทเป็นลูกที่คล้ายข้ามากที่สุด ตอนนี้มาคิดดูข้าไม่ได้โง่อย่างเขา แต่ไหนแต่ไรมาองค์รัชทายาทมีความคิดรอบคอบ ความคิดรอบคอบ เขาคิดหน้าคิดหลังซะที่ไหน ไม่มีประโยชน์สักนิด ทำให้ข้าโมโหนัก ดูท่าข่าวจริง3ส่วนเท็จ7ส่วนของท่านได้ผล ไม่นึกว่าจะไวขนาดนี้ องค์รัชทายาทยังเด็ก ฝ่าบาทดื่มชาโสมก่อน ค่อยๆผ่อนคลายอารมณ์ เด็ก เจ้า4 เจ้า5 เจ้า8 คนไหนๆก็มีประโยชน์มากกว่าเขา ท่านรู้ว่าที่ฮ่องเต้พูดแค่โมโห แต่ทำให้นึกได้เลยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้ฮ่องเต้ผิดหวังแค่ไหน หลายวันผ่านไป องค์ชายหลายคนถูกฮ่องเต้เรียกเข้าเฝ้า เว้นแต่องค์รัชทายาท องค์ชายหลายคนยิ้มไม่หุบในสถานการณ์อย่างนี้ท่าทางที่มีต่อบ่าวในวังอย่างพวกท่านเมตตาขึ้นเยอะ เดินออกจากตำหนักหยางชินจู่ๆก็หยุดหันมามองท่าน หลายวันก่อนเสด็จพ่อต่อว่าองค์รัชทายาทใช่ไหม ฝ่าบาทไม่ได้เรียกองค์รัชทายาทเข้าเฝ้าหลายวันแล้ว พี่รองก็กระไรไม่มีสมองไม่แปลกที่เสด็จพ่อจะโกรธ เพิ่งพูดจบท่านก็เห็นองค์รัชทายาทเดินมาทางนี้ สายตามองมาที่ท่านและองค์ชายหก คราวนี้แย่ละ องค์รัชทายาทที่ขี้สงสัย กลัวว่าจะสงสัยว่าท่านสมคบกับองค์ชายหกหรือไม่ พี่รองบังเอิญจริง องค์รัชทายาทไม่สนใจเขา เดินไปทางตำหนักหยางซิน นึกไม่ถึงว่าไม่ยอมให้เข้าเฝ้า ทำให้เขายืนอยู่ข้างนอกตำหนักคนเดียว ทั้งอึดอัดทั้งโกรธ สีหน้าเยาะเย้ยขององค์ชายหกเก็บไม่อยู่ กลัวว่าหลังจากนี้องค์รัชทายาทต้องถูกหัวเราะเยาะด้วยเรื่องนี้ไปอีกนาน วันรุ่งขึ้นท่านได้ยินว่าช่วงนี้องค์รัชทายาทยิ่งถูกฮ่องเต้เฉยเมย แถมยังถูกฮ่องเต้ต่อว่ารุนแรงในท้องพระโรง แอบหัวเราะในใจเสร็จ ท่านก็ต้องเผชิญหน้ากับคำถามขององค์รัชทายาทแล้ว แต่ท่านนึกไม่ถึงว่าองค์รัชทายาทจะไม่มีความอดทน หลังเที่ยงวันนั้น ตอนที่ท่านเตรียมชาอยู่ในห้องชา องค์รัชทายาทก็ก้าวเข้ามาอย่างไว องค์รัชทายาทมาได้ยังไง หม่อมฉันกำลังเตรียมชา มองท่านอย่างเลือดเย็น เจ้ารู้ไหมว่าข้าถูกพระบิดาต่อว่าขนาดไหน เบ่งตามอง หม่อมฉันทำอะไรผิดหรือ อย่ามาทำไก๋ เจ้าเป็นคนขององค์ชายหกใช่หรือไม่ องค์รัชทายาทท่านพูดอะไรน่ะ หม่อมฉันฟังไม่เข้าใจ ทำไมเป็นคนขององค์ชายหก ข้าเห็นเจ้าสนิทสนมกับองค์ชายหก เจ้ายังมาหลอกข้าอีก องค์ชายหกเคยพูดคุยกับหม่อมฉันจริง แต่องค์ชายอื่นๆก็เคยคุยกับหม่อมฉัน ถ้าให้บอกว่ามีอะไรที่ทำให้องค์รัชทายาทโมโห คงเป็นเรื่องที่องค์ชายทั้งหลายต่างเคยถามเรื่ององค์รัชทายาท ท่านพูดจบสีหน้าองค์รัชทายาทก็ขรึม แววตามีความโกรธ ฮึ ก็ไม่แปลกอะไร พวกเขาคอยดูเรื่องตลกของข้าทั้งนั้น หม่อมฉันรู้สึกซาบซึ้งในน้ำพระทัยขององค์รัชทายาทเป็นอย่างมาก จะทำร้ายองค์รัชทายาทได้อย่างไร เพราะมีเรื่องเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเจ้าจงใจให้ร้ายข้าหรือ โอ้ย เสียงหาย <laughs> โอ้ยทุกคนโอเค เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้าดีกว่านะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ อ๋อ รู้สึก พอคิดแล้วว่าทุกคนคงเห็นเบื้องหลัง การที่เราอัดคลิปแล้วอ่านผิดบ่อยๆแบบนั้น รู้สึกอายจังเลย โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ